นี่ล้างได้แล้วพี่น้อง ที่ล้างได้แล้วสิแกงเบิดเลย ไปไปแกงหินของเพิ่นได้นั่น ก็สิแกงเบิดนี่พี่น้อง
ดูแล้วเลย
เสียวใส่ขวดไว้คือกับเพิ่นว่า แล้วเสียวใครเสียวออกมาแกง
อืมบ่เอามาน้ำเนาะ
น่ะบ่น้ำใส่นี่พี่น้องก็พอดีแล้วคิดว่า
ไอ้เอ๋แล้ว
หน่อยกัน
แล้วมันจุกเงินกิน
พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ กดเบบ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  แกงใส่เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งก็ใส่ การเด็ดนี่พี่น้อง ไม่มีการเด็ดไม่มีการหักนะคะ ขอพี่น้อง ไม่มีการเด็ดไม่มีการหัก กินทั้งหัวทั้งตอนเลยค่ะพ่อ ใหญ่ๆแซ่บๆนัวๆ แกงสุกแล้วเขาก็ห่อเอาไปกินทั้งรถนี่พี่น้อง บ่ แกงสุกแล้วเขาห่อเอาไปพูละพูละสองห่อสองที่ล่างหมดเลย พี่น้อง ไอ้ตัวสีออไว้นี่พี่น้องหมดเลยใช่ไหม อ๋อเราใช้ถุงใส่ฟีดไว้แต่แกงมันอยากอ่ะ <laughs> ไข่พะโล้เฮีย ไข่พะโล้เฮีย เครื่อง สิแล้วแล้วพี่น้อง ตอนนี้สิ ให้ตัว ออกมาแล้ว แต่ว่ามันบ่มันล้างไม่เนาะมันล้างไม่แล้วมันบ่บ่บ่เสด็จน้ำ นี่น้ำมันไหลแต่ว่ายายตัว ก่อนจะตัวยายตัวเอารสดีใส่พร้อมแต่ว่าน้ำมันก็นัวๆเป็นนัวๆแต่ว่ายายตัวเสียทั้งน้ำมันหยังละเดี๋ยวไปใส่ฟรีซไว้ ใส่ถุงไว้ ขวดละ ได้แต่แกงสุดนั้นกินเองไม่ไม่อีกเพราะว่าสุดนั้นเขากินหมดแล้ว สร้างเถอะมาแตลูกอิ่มลูกเต็มไอ้ตู้บ่ได้ว่าดอก เขาสร้างได้กินเขาสิแซ่บเนาะแต่เขาได้ซื้อพี่น้อง อันนี้ซื้อพอยายตูบ่ออซื้อยายตูสิออใส่รสดีพร้อม มันสิออกเป็นอ้อยม้อยพอดี คันเฮามาแกงก็คือว่าอั่นแกงบ่ได้ใส่น้ำอีกเพราะว่าเอาเอาน้ำนัวตัวนี้ใส่แล้วก็ เพื่อบ่ได้ปรุงหยังมากมายเพราะว่ายายตูใส่แล้ว ใส่รสดีแล้ว คันบ่ใส่รสดีอั่นอันออไว้จั่งซี้ มันสิเป็นจืดๆแล้วยามเราแกงก็บ่แซ่บพี่น้อง แต่ว่าคันเห็ดธรรมดาเป็นเห็ดอั่นพวกเห็ดไข่เห็ดหยังซี้ ยายตูสิออ ออแล้วยายตูสิเอาอั่นรสดีใส่พร้อมยามนั้นยายตูออกมาแจ่วยายตูก็สิเอามาอุ่น อุ่นแล้วก็สิ ฟักแจ่วเลยเลยบ่ได้ใส่ผงชูรสบ่ได้ใส่หยังยากพี่น้อง มันสิแซ่บในตัวของมันเลยเพราะว่ายายตูเฮ็ด นัวไว้แล้วนะ บ่ขี้คร้านหยังพี่น้องว่าแต่มีแนวเฮ็ด อิหยังก็ช่าง ยายตูบ่เคยขี้คร้าน ว่าแต่ขอว่าให้มีแต่แนวเฮ็ดมีแนวเฮ็ด นั่นแต่ลูกบ่ได้กิน คันว่าเขาสิเข้ามาบ้านซี้รถสิเข้ามาบ้านซี้ยายตูก็ฟ้าวเฮ็ดแนวกินลัด คันมื้อใดเขาว่าอั่นเขาสิแวะมาจั่งซี้ก็ มาใกล้จั่งซี้ก็ ยายตูสิเฮ็ดแนวกินออกไปอั่นส่งเขานอกส่งห้อง นึ่งข้าวลัดพร้อมพี่น้องห่อข้าวให้ทั้งน้องทั้งยายละทั้งอ้ายละ ทั้งน้องทั้งยายละ เอาแต่งให้ผู้ละห่อละชุดละชุดละชุดไปพร้อม ตะลันออกไปส่งยามมื้อเช้า พี่น้อง เห็นบ่ ได้สามถุงไหมพี่น้อง ได้สามถุง หนึ่งสองสามได้สามถุง ได้สามถุงไอ้ตูเสาใส่ฟิตไว้ ไอ้ตูเสาไฟฟิตไว้เรายามน้ำฮอดยามแกง เขามาบ่ได้เขาว่าเขาว่าอยากแกงเห็ดเนี่ยไอ้ตูเสามาแกงมันสิได้มันก็สิได้แกงหนึ่งพอดีพี่น้อง ได้แกงหนึ่งพอดี มา มื้อรุ่นผู้ใดอยากแกงเห็ดมาหายายตูค่ะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ